สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวผัดง่ายๆค่ะ นั่นก็คือเมนูข้าวผัดซีอิ้วหมูนั่นเองนะคะ มีวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวผัดค่ะ นั่นก็คือข้าวผัดซีอิ้วหมูนั่นเองนะคะ มีวัตถุดิบอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเสาให้นะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกัน แล้วก็แช่เย็นค้างคืนไว้ค่ะ แล้วก็คะน้า ไข่ไก่ เนื้อหมูสันนอกนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมไทยโขลกเตรียมไว้ค่ะ พริกไทย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วดำนะคะ เรามาเตรียมทำในส่วนของหมูกันก่อนนะคะ อันนี้คือหมูที่แม่ลุงหั่นเตรียมไว้แล้วนะ เป็นส่วนของสันนอก หั่นชิ้นพอคำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วตัวหมูดีเลย ขยำจนน้ำตาลละลายดีเลยนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้หมูนุ่มนะ เวลาไปทำข้าวผัดจะได้อร่อย จากนี้ให้นำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป จากนี้ก็ใส่กระเทียมไทยที่เราโขลกไว้ลงไปเลยนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมดีเลย ผัดกระเทียมให้หอมเหลืองดีเลยนะคะ กระเทียมไทยโขลกนี่ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ พอกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ ใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดหมูให้พอสุก อย่าให้สุกมาก อ่าก็จะประมาณนี้นะคะ จากนี้เราก็เกลี่ยเกลี่ยมาไว้ด้านข้าง ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ตอนนี้เราก็จะรอให้ไข่สุกก่อนนะคะ ไข่นี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าอยากให้เกรียมประมาณไหนอยากให้สุกประมาณไหนบางคนก็ไม่อยากให้ สุกมาก แล้วแต่เลย อ่า แม่ลุงก็จะเอาไข่สุกประมาณนี้ ใส่เป็นข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเสาให้ลงไปค่ะ ที่เราแช่เย็นค้างคืนไว้นะคะ ที่แม่ลุงใส่ข้าวเสาให้ลงไปด้วยก็เพื่อให้ข้าวเนี่ยร่วน เวลาผัดออกมาแล้วจะได้ เม็ดร่วนสวย น่ากินไม่แฉะจนเกินไป ส่วนไหนที่เขายังเป็นก้อนอยู่ก็ ยียีให้เขาแตกตัวออกก่อนนะคะ อ่าประมาณนี้นะ จากนี้เราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย อันนี้สามารถปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็ความหอมแล้วก็ สีที่สวยงามนะคะ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะคะว่าอยากให้ข้าวผัดเนี่ยสีเข้มประมาณไหน ถ้าอยากให้เข้มกว่านี้ก็สามารถเพิ่มซีอิ๊วดำลงไปได้
ผัดให้ได้กลิ่นหอมของซีอิ๊วดำเลยนะคะ แม่ลุงจะไม่ใส่น้ำปลานะคะทุกคน เพราะกลิ่นน้ำปลาเนี่ยจะไปดรอปกลิ่นของซีอิ๊ว ผัดให้แห้งดีเลยนะ อ่า จากนี้ก็ชิมรสชาติดูนะคะว่าอยากได้รสประมาณไหน จากนี้ก็ใส่เป็นคะน้าลงไปค่ะ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ
ยิ่งเราผัดนะคะก็จะได้กลิ่นหอมของซีอิ๊วแล้วก็ กลิ่นหอมของข้าวนะคะ สุดท้ายก็โรยเป็นพริกไทยลงไปค่ะเพื่อเพิ่มความหอมแต่ถ้ามีเด็กๆก็อย่าโรยเยอะนะคะเดี๋ยวเผ็ดเอา ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆไปค่ะเราไปตักเสิร์ฟกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวผัดซีอิ้วหมูของเราน่ากินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำตามกันได้สิ่งสำคัญนะคะจะต้องทานแกล้มกับแตงกวาพริกน้ำปลาแล้วก็ต้นหอมแล้วก็มะนาวค่ะเข้ากันสุดๆเลยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ